ไอเตยเข้ามา
ไปมาแล้ว
ผ่านมาเต็มแล้วเหรอ
เดี๋ยวบนบนบน
ข้างบน
มันแทน
เต้เล่นก่อนเต้มันก็เล่นแบบเดียวว่าไป
กูยิงมันไม่ตายเลยวะ ตายเหี้ยรัตนาธิเบศ
พี่แซมมาขึ้นลำผมเนี่ยผมพาไป
บนหลังคาโบสถ์หลังคาโบสถ์มีตัวนึงเปล่า
เออนี่นี่รออยู่หลังกว้างแถวหน้าโบสถ์
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่
อ่ะงั้นกระโดดขึ้นไปบนปะล่ะ
ตายตรงไหน
เป็นไง
เสียงอะไรแตก
บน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 หลุมบนหลุม
ลูกขวาลูกขวา
หาศพไม่เจออีกโอ้
กระโปรงมายิงกันได้
โอ้
โบสถ์ไหนนะโบสถ์
โบสถ์ เอ สี่เอ
เหรอ
สี่ เอ สี่
พี่เต็มพี่มันเข้าไปนะรอยเต้ยออกให้
ไปตรงไหนวะ
มันไม่ได้ตัดพุ่มใช่ไหมเนี่ย
เออข้างนอกนะ
ตายตายตาย เฮ้ยเฮ้ย
ตายหนึ่ง ตายสองตายสองบนลูปซ้าย เหี้ยพี่จะตายเลย
บนหัวผมมีบนหัวผมมี
โดนไม่
หลุมบนหัวผมมีนะตุโม
ตายแล้วเลือดกระสุนก็จะหมด
มึงบอกมึงนะกูเกินใช่ไหมเอาไว้บ้านมึงนี่แหละ
บนราคาโบสถ์มีตัวหนึ่งราคาโบสถ์เลย
เบิ่มได้จะอยู่แล้วมันน่าจะล็อกโบสอ่ะ แต่ต้อง
พี่เตยพี่เตยมีมอเตอร์ไซค์พี่
มี
หลุมซ้ายมีตัวหลุมซ้ายมีตัว
อยู่เส้นเหลืองอะ ทางเซฟโซนอะนิดหนึ่งอะ
มีเซตตำทำเตียงยัง
ตาย
พีท
เส้นเหลือง
หาศพผมไปหน่อย
อยู่ตรงไหน
เอ้าแล้วสองลำไปอยู่ด้วยกัน
แถวผมเนี่ยแถวผม
ป่องแล้ว
ไม่พี่ต้องวิ่งมาเสิร์ชวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตายตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งข้างบน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเอ้ากำลัง
ป่ามันมาถึงเตียงเราเฉย
ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นพุ่มว่ะ
สีชมพูเลย
เออมี
หญ้าหญ้าแม่งคือโคตรสูงเลยไอ้เหี้ย
เออ
ไม่คือตอนนี้หน้างานเรามันน้อย
มันดันมาแล้วพี่พีทแบบ เนี่ยข้างหน้า ไม่รู้อยู่ไหนนะ
ถอยไม่ไปวะพี่
ผ่อนผ่อนคันเร่งนะกดซีนะถอยหลัง
ก็รอมันมาเอา
มันไม่ดันเข้าศพพี่แซม
แล้วเอาขึ้นไปอีกหลัง
โอ้โหโดนเย็ดแม่ ตอนนี้ก็โดนไถกันรัวๆนะครับแต่ว่า เขามาตัวเดียวนะ ไถพวกผมแตกหมดอ่ะโคตรโหด เฮ้ยอยู่หน้ากูนี่บ่า
มันเล็งมันเล็งมาที่พี่เต้ย
นั่นแหละตัวนั้นแหละที่มันยิงผมเมื่อกี้
แซมมาดิพี่
มันหนีไปแล้วมั้ง
พี่แซมกำลังวิ่งไป
โอ้ยโอ้มันไปหมอบในพุ่มขวาไปหมอบในพุ่มขวา
แซมกดเลยพี่แซมกดเลยแซม
กดเลยเหรอเกินไปเปล่า
กดดิพี่กดดิ
แล้วกดแล้ว
โอ้โหกดช้าเกิน
หน้ามีหน้ามีลงนะโอเอกับเจ็ดเจ็ดยู
ตายนะ โอ้โหพี่มาถามผมทำไมว่ากดเลยเหรอกดเลยเหรอกด
ไม่กดไปแล้วกดไปแล้ว
บนหลังคาโบสถ์ตายแล้วนะ
โอ้แล้วสไลด์ไม่หยุด
ไปแล้วสองวิสามวิพี่โดดลงอ่ะ
โคตรว้าไป แวบๆว่ะหน้าจอพี่
ถามทำไมก็กดเลยเหรอ
มาเล่นปกติ
ตายตายตัวนั้นอ่ะหัวแดง
ปืนจะหมดลังแล้ว
ไอตัวผู้หญิงโดดขึ้นหลังคาแดงละ
เคลียร์ตัวบนเขาได้ยังอ่ะ
ยังตายตายอีก
ยิงวะ
ผมยิง
นี่แล้วไม่พากูเป็นอย่างงี้วะเนี่ย
แต่โดนก็ถ่ายทีเดียวหมดเลยเหรอ
มาไถตัวเดียวไอ้เหี้ยเราแตกหมด โอ้หน้าจอกระพริบจัดไอ้เหี้ยโอ้
บ้านมันกระตุกจังวะ เจ้าเธอศพพี่ได้ปะ
หาอยู่หาไม่
แต่นั้นมีลูกเบิร์ดสองลูก
เดี๋ยวกูตัดต้นไม้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
จะโดดลงมาไม่ตายวะไอ้เหี้ย ไม่เสียเลือดด้วย
โอ้กี่ชั้น
เออไม่ตายแต่อาจจะจอคว่ำ
ใช่อ่ะ
เหมียวกูตาย
แต่มันโดดออกพี่
เนี่ยอันเนี้ยห้าชั้นของแท้เลยเนี่ย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมา
แจ้หลังเปิด ได้ประตูได้ประตูได้ประตู
เออยิงกูหน่อยจะตาย เฮ้ยมันยิงไม่แม่นเว้ยพวกเรา
มันไม่แม่นมันไม่แม่นแต่ว่า
แต่บ้านมันแม่น
บ้านเลย
เราเราพลาดให้มัน
เจ็ดชั้น โอ้โห
ห้าชั้นนะเอาไปส่งแอดได้นะ
อะไรอะไรห้าชั้นกำแพง
รูปที่ ไอ้เลือดหนาวอ้าวกูระเบิดตัวเองตาย
เอาก็แคปมา
โดนได้ไงวะกูอยู่หลังกำแพง
แคปมา
พูดคุยเรื่อยเปื่อย
ผมพุ่มหน้าบ้านมันผมเอาที่ไขไว้นะ มันมีมอเตอร์ไซค์มันด้วย
เฮ้ยยิงไม่ทันบนหัวบนหัว
ของพี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้เอาปืนมาไหนวะเนี่ย อาหาเจอแล้ว
ไปปืนกลับรถก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวปืนหมด
แบบนี้เรียกห้าชั้นได้ไหม
แล้วพี่ไม่ตายเหรอ
ฮะ
เออสี่สิบไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
เต็มไอ้นี่เลย เต็ม
บนลูกขวา
มันชอบโดดออกด้านหลังไปดัก
ในรถมีเข็มเหรอ
เครื่องบินกูจอดอยู่สามแยกตำรวจก่อนถึงตำรวจ
เอ้ยมันออกมาอีกแล้วนะบ้านอ่ะ มีคนไปเล่นแทน
จะตายกันแหละคุยเอ้ย
เฮ้ยใต้ใต้เคบาย
ตายตายเฮ้ยโดนบ้านนี้
ตายตายบนบ้านนะ
เดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บปืน
โอ้ลูกหมดพอดีเฮีย
เฮ้ยเฮียเหยียบระเบิดสัตว์เอ้ย
ขอขอเลยขอเลย
เจอแต่เตียงกูไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปลองไปตัดพุ่มก่อนถ้าผมมีพุ่มอ่ะ เมื่อกี้ผมเมื่อกี้กูนอนด้วยนะเมื่อกี้กูนอนหลังหินนะ
ตอนนี้คนในทีมผมก็เริ่มพากันเอะใจแล้วนะครับว่าทำไมเขายิงโหดจังและรู้จุดด้วย ทะลุพุ่มด้วยโคตรโหด
ทุกมุมเลยแบบไล่ยิงหันหันสะบัดยิงทุกเหมือนไอ้นี่เลย ใครวะไอ้ตี้อะไรวะ
ลองดู
สายสายบน
ล่าสุดดิ ว่าที่ยิงตัวที่ยิงบนเขาแล้วก็ตัวที่ยิงไอ้เตอร์ตัวที่
โอ้โหเหี้ยแล้วลูก
ตายพี่ตายยังตัวเมื่อกี้อะ
โค้งเหี้ยเลยขนาด
กระตุกเข้าบ้านมันไม่กระตุก
ตกจริง
กูติดอะไร
เต้ยระวังนะเหมือนรู้เห็นเต้ย
โอ้กระตุก
ผมมีพุ่มอยู่พี่
แน่ใจเปล่า
เฮ้ยมันเล็งอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงเล็งอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เออมันเล็งอะไรอ่ะ
นะมึงบ้าเปล่า มึงเกิดมึงผิดแล้วโอ้มึงผิดแล้ว
เออเรียบร้อย
เฮ้ยมันเห็นกู
เล็งไปนู่นเลย เล็งไปบ้านตะขอไอ้เหี้ยใครอยู่วะ
เข้าห้องหลังบ้าน
ศพกูก็หายแม่ง
ลองแอดวินโดนดูดิ
โอ้ยกระตุก
เฮ้ยเหี้ยทะลุพุ่มไอ้สัตว์สวย
นี่ตายสัตว์
เมื่อกี้เข้าทางไหนฝั่งนู้นใช่ไหม
แต่ละมือเอาเว้น
เออยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยข้างบน
มันไม่โผล่ดิมันชวัดชวบอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วรู้ว่าอะไรลวดหนามอะไรวะเนี่ยมันซ้อนเยอะขนาดนี้นี่
ไม่ผิดมันก็บอกอยู่ไม่ผิด
เออเขาไม่ผิดพี่พี่อย่าเถียงแอดมินได้ไหมหนู
โอ้ย
หนูต่อยกับแม่งหลายรอบเลย
แอดก็บอกอยู่ว่าโดดข้ามได้ไอ้สัตว์มึงลองมาโดดดิไอ้เหี้ย
มึงมาลองมากระโดดให้ดูดิไอ้สัตว์
เป็นโดนมันก็โดดง่ายดิ
มันขึ้นรูปหน้าเราแล้ว
ซ้อน
สามตัวรู้อ่ะ รู้ฝั่งเตยอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยซ้อนกี่อันไอ้สัตว์
ผมจะไปดูฝั่งนี้เลย
เฮ้ย
ระเบิดฝั่งนู้นใช่ไหมระเบิดเข้าไปกี่กำแพงสองกำแพงใช่ไหม
อยากได้ขวาน
ตายตายตายตัวยิงพี่
เดี๋ยวไปไปไปก่อน
ไอ้เหี้ยตะพี่
ฮะ
เหยียบระเบิด
ตายตายตายยุงมันยิงกูไม่เจอมันเลย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยมันมีปุ่มด้วย
กูเดินอย่างระวังโอ้โห
เหี้ยนี่มีปุ่มในตัวแสดงจะไปยิงรถนะดิ
น่าจะ
กูก็อัดบ้านมึงเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
หันไปเห็นพี่โอ้จะอ้าปากบอกไปทัน
มันจะเอาไปยิงรถเรา มันจะเอาบุ๋งยิงรถเรา
โอ้ยตัวบาเลตตายตายตัวบาเลตอะรัตนาธิเบศ
เองกูแตก
ยังหาตัวตีเตียงไม่เจอ
อยู่ใกล้รถเลยนะ
เหมือนตอนนี้มันไล่ถ่ายเตียงใกล้รถ
มันอ้อมลงมาจากฝั่งฝั่งข้างล่างอ่ะ ฝั่งทาง
หูดับ
ปั๊มน้ำมันอ่ะ อุ้ยทะลุพุ่มอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยซ้ายมือยิง
เล่นยากจริงไอ้เหี้ยมันทะลุ
ตายอีกตายอีก
มันพุ่งไม่ได้
ดำขาวลายแดง
เออแตก
ยืนในพุ่มแม่งยิงทะลุมาเลยน่าจะ ReShade แบบหนาจัด ยังคิดในแง่บวกครับว่าก็ใช้ ReShade ตอนนี้
เฮ้ยทำไมรู้มันเงียบๆน่ากลัวนะนี่
มันตายหมดตายไปสี่ตัวเมื่อกี้
สวย
พี่เตียงอยู่ไหนทำไมเตียงแตกแต่เตียงตรง
เฮ้ยเดี๋ยวล่างตัวนี่อยู่ที่ผมชื่อผมชื่อผมชื่อผมตัวตีเตียง
ตาม
โอเคโอเคโอเค
ไปคนเดียวไปคนเดียว
ชื่อผมชื่อผมหลังหินใหญ่
โอเคผม
หินใหญ่ไหนวะ
ใหญ่เนี่ยวิ่งลงไปดูแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
นี่ตามมานี่นี่เลย
หลายหินซะด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่โป้ไปหยุดจุดเดี๋ยวมันวิ่งเกิดขึ้นมาตายหมด
พี่พี่พี่ยิงอยู่หลังเรา
แย่นะพี่เห็นป่ะดูไลฟ์อยู่เนี่ย
ยิงหลัง
อ่าอ่า
มันขึ้นลุงมานะฝั่งกุลากุลา
ทางกลางทางเยดยิงได้
ไม่เจอ
หายไปยัง
อยู่หน้าพี่นี่แหละน่าจะเหนื่อย พี่มีเตียงอะเดินเดินก่อนนะ
อ่าเดินไม่ต้องเดินละหาไม่เจอต้องปล่อย
เฮ้ยยิงผม
เออพี่ไม่โดนได้ไงวะ
แล้วมันพยายามวิ่งหนีวะกูงง
สัตว์กูไปไหนก็เห็นกูกูเด่นขนาดนั้นเลยเหรอ
แจ้มยังอยู่อยู่พี่อยู่พี่อยู่ที่พี่เลยอยู่ระหว่างแจ้กับพี่พวกไม้หลังใหญ่นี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 ่
อ๋อเห็นพุ่มละ
นอน
อยู่ในพุ่มเหรอ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
โอเคโอเค
เห็นละ
ยังวะ
อะไร
ตายตาย
สวยโอ้ยเฮกูอีเหี้ยเอาไปเหี้ย
มันหันไปมองตาเอวะ
เออผมวิ่งเลยมันมาไม่ยิง
มันแสดงว่ามันรู้ว่ามีคน
ยิงตามกู
มันอยู่กำแพงหลังโบสถ์
โอ้แล้วมันถอดแม็กปืนหมดเลยไอ้
เฮ้ยยิงกูอีกแล้วไอ้สัตว์กูสามัดอ้อมมันตั้งไกลไม่ไอ้มันอยู่บนโบสถ์พี่มันอยู่บนโบสถ์หลังคาแดง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เออหน้าโบสถ์เหรอ
อ๋อ
อยู่
บนโบสถ์บนโบสถ์หลังคาหลังคาแดง
หลังคาแดงแล้วก็หลังคารองเอ้ย
เอามาหน่อยดิมัน
รองก็มี
มุมพี่ไม่เห็น
มันต้องคนละมุมอุ้ย
โดนเลย
อีเหี้ยตาดีชิบหายดีทุกตัวด้วยนะ
โอ้ยครับ
พี่เชนนะเตอร์
อ๋อตรงนี้มันตัดพุ่มนี่ นี่มันตัดพุ่มแถบนี้หมดเลยแถบผม
นี่ไงเจอกูสวนไอ้ควายตายแล้วพี่มันตายแล้วไอ้วันเล็ดอ่ะ
ไอชุดเขียวเจ็บ
เฮ้ยโอ้โหแม่งออกมายืนยิงหน้าบ้านชิวเลยไอ้สัตว์
โอเคเนินข้างบนนี้ไม่มีไปเล่นในบ้านข้างบ้านได้ละ
เฮ้ยมึงพังกำแพงมาฝั่งไหนวะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ตายพี่ยิงไม่โดนเมื่อกี้เหี้ยชุดขาวอยู่แค่เอ้ยยิงสวนกูแล้วจากไหนอ่ะ
บรู้รู้ฝั่งเครื่องบินที่เครื่องบิน
ไม่ใช่เฮ้ยมาดิโอ้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยมันตัดพุ่มนี่หว่าที่ตรงนี้
โอ้ยยิงไม่โดนอีกละกูเหี้ย
โอ้โหต้นตีนเข้าไงไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตาย
รถหนามอย่างงี้เหี้ยพ่อมึงอ่ะไหนมึงมาโดด
เลยเหี้ยเข้าไง
ตายตายตัวยิงตัวยิง
ไปเปิดประตู
เอาไว้เปิดประตูโอ้โห
เฮ้ยเครื่องบินใครมีเครื่องบินจอดที่แถวไอสนามบินอะไอปั๊มน้ำมัน
นี่มันยังเหลือโควต้าอีกหนึ่งลวดนะยังไม่ครบ
โอ้โห
แค่ห้าลวดเหี้ยเหลือโควต้าอีกหนึ่ง
ซ้ายไปโอ้โห
ตายอีกหนึ่งตาย
ทางอื่นละ
เหี้ยกูต้องใส่รองเท้าคู่ไหนอุ้ยโดดผ่าน
ใจต้องยิงอย่างเมามันเลยเจอแล้วขึ้นมา
เปิดสิ
วัดตายอีก
เฮ้ยใครขับเครื่องบินมาวะ
ตัดไปโคตรเยอะแล้ว
เมื่อกี้เราผมตายไหนวะพี่ปอ
เอ้ยไม่รู้อะ
เครื่องบินทางเต้ยอ่ะเต้ย
แกต้องเล่นวงนอกแกยิงวงวงเนินพี่เนี่ยมันจะไม่แหลก
ผมก็ค้างเลย
โอ้แหลกเข้าไปไม่ได้เลย
ไม่ถ้าเป็นแบบนี้เล่นที่ขอบธงมันจะไม่แหลก
อ๋อแต่เข้าไปที่ธงจะแหลก
ใช่พี่
เออ
มันเป็นบั๊ก
ชอบปืนกลับไปไหนดิพี่
ยิงไม่โดน
กดไว้กดไว้กดไว้
เหี้ยมันขับ
กดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้
กระสุนผมจะหมดแล้วอ่ะเหลืออีกไม่เยอะ
โอ้ศูนย์
แต่เราเข้าไปอีกชั้นเดียวก็คือถึงบ้านมันแล้ว
มามามาอ้อมลงมาอ้อมลงนี่ก่อน
เฮ้ยมันอยู่บน
สวยแบบนี้แหละ
เครื่องบินล่อนทำไม
แล้วเราเป็นเฮียอะไรทำไมเวลาเรา raid ต้องมีคนมาบินเครื่องบินด้วยวะ
ปืนอยู่นี่ปืนนี่
เฮ้ยไม่มีปืนเลยเหรอวะ
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่ตะมุตะมุตะมุ
ไอ้มึงโดด
เน็ตไม่มีด้วยเฮีย
ไอ้แจ๊
จะล่อนลงมันจะล่อนลง
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโดดไม่ขึ้น
ไปดิ ตายปะ
เฮ้ยโก้ข้างพี่
ฮะ
ข้างพี่ข้างพี่เลย
โอเคพี่มันเอาเครื่องบิน
เครื่องบินลงปะ
ไปพี่พี่เอาดิ
เครื่องบินไม่ลงเครื่องบินไม่ลง
แล้ว เลือดเหลือเท่าไหร่
วิ่งไปที่ศพพี่แล้วโก้ข้างมึงอ่ะ
โอ้ยแบง
พี่แดมพี่แดมกดกดขึ้นตรงนี้ก่อน
เพื่อนเราใช่ไหม
ไม่ใช่หรอ
ใช่แหละ
พี่เอ๋
ก็หันหน้าเข้าบ้านมันอ่ะพวกเรา
เออ
มันวิ่งขึ้นเนินอีกแล้ว
ใช่พี่เอหน้าพี่เอระวังนะมันมีตัวโดดออกมา
เอ้ยมีปืนไหมแถวเนี้ย
ไม่รู้
เก็บไปหมดแล้วใช่ปะ
มีอยู่หน้าผมเนี่ยบอกเดียวเนี่ย ไหนวะ
เนี่ยตรงมุมกำแพงปืนบานเลยแถวหน้า
วิ่งมันมันอยู่หน้าพี่เต็มเลย
พี่พี่เอาปืนไปเดี๋ยวผมกลับไปเอาปืน
ประตู
ไอ้พี่มิตร
เฮ้ยมันยิงทะลุสามเลยเหรอ
ไอ้พี่มิตร ไอ้พี่มิตร
รวดเดียวทะลุพุ่มหายสามเลยครับผมนี่เหวอกันเลยทีเดียวเชียว
วิ่งสวนเข้าไป ตายตาย
ไม่มันก็ไม่มีพุ่มตรงนั้นอ่ะ
โอ้อะไร
มีมีพี่ตัดแล้ว
ผมว่า
ลองตัดแล้วมันยังมีพุ่มอยู่
อ๋อ
พี่ลองแค่ขวานตัด
โดดลงมา
พี่แซมโดดลงไปพี่แซม
อ๋อ
ตายพี่ตาย
แม่ง
โอ้ยเฮียกล้องยิงกู
มันตายเหรอพี่พีตัวเมื่อกี้
ตายแล้วเป็นฮิปโป้ เฮ้ยมันจะฮิปโป้นะ
เฮียไปอะไรเฮียไป
บอกเฮียไปขอนี่ดิ
มาเอาปืนที่ผมได้
เออเฮียไปอะ
ไอเฮียไปใช่ไหมยิงได้ใช่ตัว
อ่ะเดี๋ยวพี่นี่
เฮียไปเดี๋ยวผมเอาปืนไปไว้ตรงเอาปืนไปตรงเตียงพี่
อ๋อเหรอ
ไม่มีส
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวที่เฮียไปนะที่
ปืนมีสโคป
ที่ที่มันไล่ไถเตียงอ่ะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดียวกัน
ทะลุพุ่มเหรอ
เออทะลุ
โอ้หายอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยหน้าใหม่ก็ว่า
ตายเถอะตายไปเลยสัตว์
เฮ้ยตรงพี่ตรงพี่
พี่ตายอีกแล้ว เดี๋ยว
มันออกหลังบ้านดันขึ้นมาตลอดเลย
เอ๊มีปืนเหลือไหมพี่
ไอ้บนหัวเต้ยระวัง
ไม่ใครขอไปยังอ่ะขอไปเลย
ขอแล้วพี่พิมพ์
หน้าบ้านเต็ม
มาแล้วมาแล้วซ้ายหน้าหน้าตุ๊ปุ๊หน้าตุ๊ปุ๊
โดนแล้วยังไม่ได้ยินเลย
หลังเด้ได้บอกเขาไป
น่ะมันวิ่งอยู่หน้าพี่พีทหน้าซ้ายมือพี่พีทอ่ะ
เฮ้ยปืนปืนข้างหน้าเต็มเลยด้วย
เฮ้ยมันเล็งอยู่เนี่ย
เอ้า
อยู่ตรงนั้น
การที่คนเล่นเก่งขนาดนี้
เอ้าเอ้าเอ้า
ยิงหมดเลย
ตายได้ไงวะ อยู่หลังผู้
เฮ้ยโอ้โห มึงเก่งเกิน
ไอ้เหี้ยมันแบบพุ่มไอ้เหี้ยมึง
โดดลงไปสองตัวแล้ว
มึงจะอะไรเหรอพุ่มวะ
เก็บหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้นี้ก็ให้คนในทีมพิมพ์ขอคลิปเข้าไปแล้วนะครับแต่เขายังเงียบอยู่
สร้างกันมาตั้งนานมึงยิงพวกกูตายเป็นไก่
ล็อกประตูไปแล้วอ่ะเต้ย
เสียงแตกว่ะ
เออทำอะไรไม่ได้แล้วพี่
มึงเถื่อนเกินวะ
ของไข่ก็มีแค่นั้นแหละเซตเดียวนะ
โอ้โหยัดแม่เข้ามาเหยียบระเบิด
แค่ยิงก็ได้เอาจริงวันเนี้ยจะไปหาเลทมันเลยเฮียเลทยังไง เวยสร้างรุ่นหนาวขนาดนั้น
ไอ้นี่ก็ยิงเยอะไม่ใช่เหรอไอคนที่ชื่อซาวอ่ะ
ตายตายไอ้ดำลายขะดำขาวแดงเหี้ยชื่อเหี้ยเลยนะ
ไอ้ซาวยิงพวกมึงต้องเยอะเนี่ยเฮียไปกับซาวเนี่ย
มันน่าจะเป็นตัวออกมาไถแหละ
เหี้ยไปตาย
มันไม่ตอบ
ยิงโง่เลยพอโดนขอคลิปยิงโง่เลย
ไม่ตอบ
มันล็อกอะไรพี่มันยังไม่ได้ล็อกแต่มันเปิดประตูอยู่เนี่ย
ล็อกแล้วเมื่อกี้
ทำไมไม่ตอบอะ
มันมันให้ปะเนี่ยคลิปอะ
ไม่รู้เราขอไปแล้วมันไม่ตอบ
แล้วเราอัดย้อนหลังของเรายัง
ตาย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 
อัดแล้วอัดแล้ว
เออเอออัดไว้อัดไว้
อัดเรื่อย
เฮ้ยที่มันยืนหน้าบ้านสองตัว
หน้าบ้านไหนหามุมยิงไม่ได้แม่งขยับจัง
ไม่มันมันอยู่ข้างหน้าเลยพี่หน้าที่เราไข่กันเล่นเมื่อกี้เล่นเมื่อกี้โอ้ยมันวิ่งมาแล้วพี่แซมมีปืนป่ะ
ใครตัดตัด
มีมีมี
ด้วยด้วย
ปืนแถวเนี้ยเต็มเลยนะ เก็บไปเก็บ
สองตัวพี่แซมมันตัดเอ้ยมันตัดพุ่มหน้าบ้านอยู่ว่ะ
เออ
พี่แซมวิ่งมาตรงผมได้ได้ได้สองตัวเลย อยู่หน้าบ้านเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงถึกจังอะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นอะไรกูมึงยิงกูได้ไงเนี่ยมึงเห็นอะไร
ไม่ยิงเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
ตายมาตายมาตาย
ไอ้เหี้ยลงโคตรถึกเลย
พี่มันยิงหนูได้ไงหนู
บอกแล้วมันมีของ
อันตราย
ชัดนี่โอ้
ตายตายเหี้ยมันตายสอง
เก่งขนาดนี้ไม่ออกเลทอ่ะ
อะไรเจ็บโปอ่ะหรือเก่ง
ไม่รู้
ไม่รู้น่าจะ
ใครอยากรู้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกให้เอ้าใครอยากรู้เดี๋ยวกูออกให้เดี๋ยวแป๊บนึงขอตายก่อน
ไม่เอาไอเตยเล่นไปเลยไอเตยเล่นไปเลยมึงอะ
ไปทำงานดีกว่า
ไม่เอากูกินข้าวมึงเล่นไปก่อนกูจะกินข้าวก่อน
นี่ไงเอฟนี่ไงตัวโหดอ่ะไหนมึงมาร้อง
ไม่เอาอะ
ตัวร้องเก่งด้วยเอฟเดี๋ยว
อืมเล่นไปก่อน
ไอพี่แซมมาปืนหน้าพี่พี่แซมมาตัวเปล่าเลย
กายกายปืนปืนปืนกาย
ไม่ตอบ
มันมันน่าจะให้แล้วปะ
มันไม่ตอบใช่มันก็
มันน่าจะอัดละอัดอัดไปด้วยเราก็บอกไปแล้วไง
ปืนไหน
บอกถ้าได้ขอหลังเลทก็ได้
เดี๋ยวผมไปเอาข้างหน้า
พี่แคปให้แอนละ
เฮ้ยมันออกมาพี่แซม
ตายตายตายมีตัวหนึ่งนะหลังประตู
ไล่เก็บปืนก่อน
เควายมองมองซ้ายๆหน่อยนะระวังพอโดนขอคลิปเริ่มนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ขวาขวา
ไอ้เหี้ยสวนด้วย
ตายตายเฮียไปตาย
อ้าวทำไมตายง่ายจังอ่ะ
ไม่ออก
เออตกใจอยู่ดิ
ไอ้แซมนี่พี่พี่พี่
โดนขอคลิปแม่งเหวอเลยเหรอพอโดนขอคลิปก็โดนยิงตายง่ายเฉยทีนี้ บนหลังคาโบสถ์มีนะโอ๊ยไอ้เหี้ย
กูมาช็อตแรกคือกูอึ้งเลยเหมือนไอ้เหี้ยนั่นเลยอ่ะมันชื่ออะไรวะ
ไอโจ
ไอ้นั่นอ่ะ
อีโจ
เออไอ้โจนไอ้โจนอ่ะเหมือนกันเลยยิงยิงตรงนู้นแล้วก็สะบัดไปยิงนี้แล้วก็ยิงตรงนี้อีกไอ้เหี้ยคือแบบ Barrett เสียง Barrett ไม่พักเลย
ไม่มันมีอยู่ช็อตหนึ่งเว้ยที่มันยิงไปไปบนเขาแล้วก็หันมายิงไอ้เหี้ยเต้ยข้างหน้าแล้วก็หันไปสะบัดไปยิงพี่เตยอีกทีหนึ่ง
เหมือนไอ้โจรเลยอ่ะ
ปึ๊ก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 กูดูอยู่ช็อตนั้น
รีเฟกไง
ใช่เหรอแล้วแม่งโดนพี่ด้วยนะเว้ย
เข้าไป
มันยิงตึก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 แค่นี้นะ
พี่พี่ยิงผมดิ
รีเฟกเขาไง
นะกูบอกให้มึงมาลองนี่เดี๋ยวกูออกให้เดี๋ยวกูออกให้ไม่มีปัญหา
กูเป็นคนดูดีกว่า
มาลองด้วยกันดี
แม่งโหด
ตายตายตายไอ้ตาวไอ้ตาวโอ้กากเลยนี่ว่า
ขวัญเสียแล้วอ่ะทีมเราอ่ะ
ตัดพุ่มขนาดผมนอนในพุ่ม
ก็ก็คือขอคลิปไงมันยังงงอะไรวะ
บอกบอกว่าบอกว่ากดก็กดกดคลิปมา
ก็แค่กดคลิปเฉยๆเออ
มาเติมตัดพุ่มอะไร
เฉยๆผมไม่ได้
ประเด็นคือขอคลิปและไปเกี่ยวอะไรกับตัดพุ่มนะครับประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือเดี๋ยวผมให้ดูว่าพุ่มตัดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ไอเย็ดยูอย่าไอเย็ดยูอย่าเอาอย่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 าไอเย็ดยูไอเย็ดยูมาแรงด้วยอย่า ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ไม่มี
อ้าวไม่มี
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไม่มีผมกลับบอกมันไม่มีผมกลับ
โอ้เล่นอย่างนี้ตัดพุ่มพ่อนะ
เจนพอชิวแล้ว
ตัดตัดพุ่มนะพี่
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้หนึ่งเหลืองนะถ้าขอสองคลิปได้สองเหลือง
มาดูดูนี่เนี่ยพุ่มพุ่มที่มันยิงทะลุพี่นี่พี่กดตัดพุ่มไม่ดูเลยนี่พุ่มยังไม่ตัดเห็นไหมนี่ตัดพุ่มเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัดที่อะไรยังไม่ตัดโอ้โหมันมั่ว
เออ
บอกไปเลยพุ่ม
ที่จริงมันมีหลายเหตุการณ์มากกว่านี้ครับแต่ผมกดอัดไม่ทันมัวแต่ตกใจอยู่นะครับก็คิดดูกันเอาเองนะครับทุกคน สำหรับบ้านหลังนี้ อี พี แรกก็จบไปครับ เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับผมขอบคุณครับ